ครับจาก Megatrend ที่ ISMED ตั้งในรอบนี้นะครับเรามองว่ากระแสพฤติกรรมของผู้บริโภคน่าจะเปลี่ยนแปลงไปจาก 6 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เรามองถึงเรื่องของ Digital Lifestyle เป็นเรื่องแรก ที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลกดิจิทัลที่ปัจจุบันเราใช้เครื่องมือสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตไร้สายและเครือข่ายเนี่ยเข้ามามีผลต่อการจับจ่ายของคนเราและเรื่องที่ 2 เรามีเรื่องของ urbanization นะครับคือสังคมเมืองที่ขยายเติบโตไป ผู้ประกอบการ SME ควรจะใส่ใจดูแลอย่างไรบ้าง แล้วก็รวมไปถึงเรื่อง megatrend ที่ 3 คือในเรื่องของ Speed Logistics ครับการบริหารจัดการสินค้าคงคลังและการขนส่งอย่างไร ให้รวดเร็วมีประสิทธิภาพ เข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างความต้องการ อันที่ 4 เราพูดถึง Green Industry ครับ เราพยายามรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการโลกนี้มี ส่วนในการออกแบบสินค้าบริการให้สอดคล้องกับโลกใบนี้ที่เราต้องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างดี ด้านที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของAging Society สังคมผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นไปในตลาดโลกปัจจุบันจะเห็นว่าเป็นต้นแบบที่ดีที่สังคมไทยควรจะต้องเตรียมความพร้อมครับ ถ้าเราสามารถใส่ใจดูแลและสร้างธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับผู้สูงอายุ ก็จะทำให้เราสามารถเติบโตธุรกิจได้ในอนาคตครับ ส่วน megatrend สุดท้ายครับเป็นเรื่องของ She Economy หรือเรียกว่า Women Power พลังสตรีที่มีบทบาทต่อสังคมเศรษฐกิจครับก็จะมีทำให้อิทธิพลสูงมากที่ผู้หญิงเป็นผู้จับจ่ายในการใช้สอยต่างๆ ถ้าเราเข้ามาให้ความสนใจในเรื่องนี้ก็จะทำให้เราเข้าถึงการตัดสินใจผู้ บริโภคได้มากขึ้น แต่อยากจะฝากลักษณะแบบนี้ครับว่าท่ามกลางความยากลำบากในการเศรษฐกิจในวันนี้ มีปัญหาต่างๆ มากมายที่เราอาจจะแก้ไม่ได้ทันที แต่เมื่อเราทำแบบเดิมก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม ตอนนี้ลองมาตามเทรนด์ดูครับผม แล้วก็ถ้าตามเทรนด์ทัน เราอาจจะมีโอกาสเกาะกระแสได้ โอกาสที่จะรุ่งได้ โอกาสที่จะเติบโตจากธุรกิจได้ แต่ละเทรนด์นั้นมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป ลองหยิบใช้ดูในเทรนด์ที่เหมาะสมของตัวเองครับ เราอยากจะลอง ให้มีกรอบความคิดว่า ISMED ลุกขึ้นมาครั้งนี้ เพื่อกระตุ้นเตือนครับว่า ถ้าเราไม่สนใจต่ออนาคต ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นมา ก็อาจจะทำให้เราอยู่ไม่รอด